สาระหลากหลายตามสไตล์ขนส่งพะเยา
การต่อภาษีรถ ใช้อะไรบ้าง เราไปดูกันนะคะ หลักฐานที่ต้องใช้ ใบคู่มือจดทะเบียนรถ หรือสำเนาคู่มือจดทะเบียนรถ หลักฐานการจัดให้มีประกันภัยตามพรบคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถ พศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า หนังสือรับรองการตรวจสภาพรถ ตรอ และหนังสือรับรองการตรวจและทดสอบการติดตั้งรถที่ใช้ก๊าซปิโตรเลียมเหลวเป็นเชื้อเพลิงในกรณีที่ติดตั้งแก๊ส ขั้นตอนการดำเนินการ ยื่นหลักฐานการชำระภาษี ชำระค่าธรรมเนียม หรือจ่ายเครื่องหมายแสดงการเสียภาษีประจำปี ช่องทางการชำระภาษีได้แก่ สำนักงานขนส่งจังหวัดพะเยา เลื่อนล้อต่อภาษี ไดรฟ์ทรูฟอร์แท็กซ์ และห้างสรรพสินค้าท็อปพลาซ่าพะเยา ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกา เฉพาะวันเสาร์อาทิตย์ค่ะ ข้อควรที่ต้องระวัง การขาดต่อภาษีรถจักรยานยนต์หรือรถยนต์ไม่เกิน สาม ปี ทะเบียนรถยนต์ต้องไม่ถูกระงับการใช้งาน เสียค่าธรรมเนียมสำหรับการดำเนินการ โดยมีการคิดอัตราค่าปรับอยู่ที่ร้อยละ หนึ่ง บาทต่อเดือน การขาดต่อภาษีเกิน สาม ปี ต้องคืนแผ่นป้ายทะเบียนรถ กรณีรถทะเบียนระงับ หากไม่ทำตามต้องระวังโทษปรับไม่เกิน หนึ่งพัน บาท ชำระค่าภาษีที่ค้าง โดยคิดอัตราค่าชำระอยู่ที่ร้อยละ หนึ่ง บาทต่อเดือน ดำเนินการจดทะเบียนรถใหม่ และค่าใช้จ่ายที่ต้องชำระสำหรับรถ ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานขนส่งจังหวัดพะเยา กรมการขนส่งทางบก กระทรวงคมนาคม